สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่เฌอมีมีอะไรมาโชว์คะเนี่ย
มีคุณตำรวจรถพยาบาลเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิง
โอ้โหสี่สหายหน่วยกู้ภัยใช่ไหมคะเดี๋ยวลองแปลงร่างให้แม่ดูนะคะก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เฌอมีจะแปลงร่างรถอะไรก่อนคะ
ยศคุณตำรวจกันค่ะ
รถคุณตำรวจนะคะไหนแปลงร่างให้แม่ดูซิ
โอ้ไม่หรอก
แล้วคุณตำรวจภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
มันนี่หรอก
ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ police car ใช่ไหมรถคุณตำรวจ
ใช่ก่อน
ไหนแปลงร่างรถคุณตำรวจเลยค่ะรอชมค่ะ
โอ้
โอ้กางแขนคุณตำรวจก่อนนั้นน่ะ
จ้า
โอ้เท่มากเลยลูก
จ้า
มีลูกสาวบ้านไหนชอบเล่นรถเหมือนบ้านนี้บ้างคะเนี่ย <laughs> พี่เฌอมีชอบเล่นรถค่ะ <laughs> ชอบเล่นรถระบายสีรถชอบมากโอ้เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ยคุณตำรวจยืนได้แล้วนะ โอ้เท่มากโอ้ยคุณตำรวจคว่ำหน้า <laughs> อ่ะทำดีๆลูกจะได้ยืนได้เก่งมากต่อไป รถดับเพลิงแปลงร่างเลยค่ะ
จ้า
อย่า
ย่า
อย่า
ย่า
<laughs> ต้องมีเสียงด้วยใช่ไหมคะ ต้องมีเสียงด้วยนะโอ้ทำไมแปลงเร็วจังเลยรถดับเพลิงทำไมเก่งอย่างเงี้ย
ย่า
โอ้ไหนแม่ดูซิ โอ้โหน่ารักเชียวโอ้รถดับเพลิงน่ารักมากกางแขนหน่อยกางแขน <laughs> แม่ทำพังละ โอ้เท่มากๆเลยรถดับเพลิง ไหนโอเคได้แล้วลูกได้ละ
ต่อไปยศคุณตำรวจ
ต่อไปรถพยาบาล กางปีกกางแขนออก เอ๊มีเสียงใครกินนมจบเจ็บจบเจ็บอยู่ข้างๆ พี่สาวดูก่อนสิใครกินนมอยู่ข้างๆเรา มินดาโอ้ อันนี้ก็กินนมไม่สนใครเลยเดี๋ยวแม่เอาหลอดขึ้นให้ <laughs> โอ้คนสวยอะดูดไหมลูกดูดไหม โอ้ดูดนมให้กำลังใจพี่สาวนะคะคนนี้ อย่าอย่าโอ้เสร็จแล้วนะคะรถพยาบาล
จ้า
ไหนแม่ดูซิน่ารักจังเลยอ่ะสีชมพูอ่ะ
ย่า
สีชมพูฟรุ้งฟริ้งเลยอ่ะโอ้น่ารักมาก น่ารักมากๆเลยนะคะรถพยาบาลโอ้
ย่า
โห ไหนเฮลิคอปเตอร์อ่ะเอาแปลงร่างเสร็จแล้วอุ้ยแปลงเร็วจังเลยพี่สาวอ่ะ โอ้โห ไหนคะหันมาโชว์แม่ซิเฮลิคอปเตอร์โอ้โหจะบินไปไหนคะเนี่ย
ไม่เฮลิคอปเตอร์เขายืนได้
อ๋อยืนได้ใช่ไหมคะแล้วเขาเป็นหน่วยกู้ภัยไม่ใช่หรอ อ๋อเขาจะไปช่วยเหตุที่ไหนเนี่ยมีเหตุยัง
มีแล้ว
เหตุที่ไหนคะเอาไปกันเลย โอ้โหแล้วคุณตำรวจ
โอ้ เฮ้ยจะอยู่ไหมอ่ะ
รถคุณตำรวจโอ้ลอยบนฟ้าได้ด้วยตกลงมาแขนหัก
ว้า
โอ้ยล้อหลุดแล้วลูกรถคุณตำรวจล้อหลุดแล้วว่ะ ใช่ใช่ใช่เอาไงต่อเอาไงต่อ ซ่อมซีซ่อมเร็วๆรักษาตัวเร็ว
เป็นรถไหนคะ
อ๋อจะแปลงร่างกลับเป็นรถเหมือนเดิมใช่ไหมคะจัดไปค่ะจัดไป
แต่เป็นรถไหน
<laughs> อย่าลืมใส่ล้อนะจ๊ะ โอ้เท่มากเลยอ่ะรถคุณตำรวจนะเท่มากนะ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว กับแปลงร่างคืนเป็นรถเรียบร้อย รถพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ อ๋อนี่จะกลับแปลงร่างหมดกันเลยใช่ไหม โอ้ยพี่สาวเก่งมาก
ทำไมแปลงร่างเป็นรถเร็วจัง
ก็พี่สาวเก่งไงอ่ะ พี่สาวเล่นทุกวันพี่สาวก็เก่งไง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวพี่สาวก็ กลับคืนร่างได้แล้ว โอ้ นี่ไง สองคันแล้วไง โหเท่มากเลยของเล่นแบบแปลงร่างได้อ่ะ เด็กผู้หญิงก็เล่นได้เด็กผู้ชายก็เล่นได้เนาะ เล่นได้เสริมสร้างจินตนาการนะคะ
เสียงได้ วิดีโออยู่นะ
โอ้ รถดับเพลิงแปลงร่างเสร็จแล้ว นี่เรียงกันเลยนะ ไหนเฮลิคอปเตอร์ พี่สาวตั้งใจมากเลยอ่ะ <laughs> คนชอบเล่นรถนะคะ นี่เรียงกันทุกคันเลย นู่นรถพยาบาลขับไปแล้วค่ะ อันนี้ รถคุณตำรวจรถดับเพลิงเฮลิคอปเตอ
โอ้ยนายอยู่โรงพยาบาล
ร์ โอ้โหพี่หมีเข้ามาเหรอลูก
โอ้ไม่นะมีแล้วจอ
<laughs> หมีจะไปเล่นกับใครคะ
จะไปเล่นกับชุดคุณตำรวจค่ะ
พี่หมีจะไปเล่นกับรถคุณตำรวจนะ
โอ้ย ไอ้กับเจ้ายึดแต่พื้น ไปจัดการพี่หมีสิพี่หมีตัวใหญ่มากเลยได้
โอ้จัดการพี่หมีเหรอคะ ไปเลยค่ะไปจัดการพี่หมีกัน เดี๋ยวไปจัดการเขาหรือไปช่วยเหลือเขาเอาดีๆ <laughs> โอ้ต้องไปช่วยเหลือเขานะคะเนี่ยลูก
ไม่ใช่จัดการ
จัดการเหรอคะโอ้
ตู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 
โอ้รวม
จ้ะ
พลกู้ภัย
จ้ะ
นี่จะแปลงร่างอีกแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้แปลงร่างกลับไปกลับมาได้เท่มากเลยอะ โอ้แล้วคุณตำรวจลอยบนฟ้า นั่นไงตกลงมาพังแล้วไง โอ้ทีนี้รถคุณตำรวจบาดเจ็บแล้วใช่ไหมคะ รถพยาบาลต้องมาช่วยเหลือแล้วนะเนี่ย ไปเร็ว
ไปบูชากันเลย
ไปอู่ซ่อมรถกันเลย อ่ะรถพยาบาลมาช่วยเหลือเร็วค่ะ เร็วเร็ว นั่นไงขาเขาอยู่ทางโน้นน่ะเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มาถึงอู่ซ่อมรถเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จะช่วยเหลือยังไงเอ่ยจะซ่อมยังไงอะ รถพยาบาลต้องช่วยเหลือไหม
ไม่ค่ะ
โอ้ซ่อมตัวเองได้ โดยพี่สาวนะโดยช่างพี่สาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวช่างพี่สาวจะจัดการซ่อมรถตำรวจเอง
ล้างหยุดแดะ
ล้างรถด้วย โอ้ซ่อมเสร็จแล้วทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยเลยนะ ใหม่เอี่ยมเลยนะอย่างหล่อเลยอะ โอ้โหล้างรถอีกต่างหาก โอ้ยล้างรถ อะไรนะคะ
สะอาดแล้วนี่
โอ้ยสะอาดแล้วอะ
ฉันลอยบนตาได้แล้วเร็ว
จะไปลอยบนฟ้าอีกเหรอคะ โอ้แล้วก็ตกลงมาอีกนะ
ไม่ลูกคุณตำรวจเขาล้างแล้วไง
ล้างแล้วไงเดี๋ยวไปลอยบนฟ้าอีกก็ตกลงมานะเนี่ย
ไม่เขาไม่ถูกจบ
ต้องบินแบบระวังนะคะ ตกไหมตกไหม ตกไหม โอ้ยไม่ตกนะค่อยๆบินลงนะเดี๋ยวคุณตำรวจบาดเจ็บโอเค <laughs> แล้วคุณตำรวจไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์นะเนี่ยโอ้ยทำไมบินเก่งกว่าเฮลิคอปเตอร์อีกอะ
ไม่ เขาเป็นหุ่นยนต์ไง
<laughs> อ๋อเขาเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมพอเขาแปลงร่างได้แล้วเขาบินได้เลยนะ โอ้สุดยอดเลยอะสุดยอดสุดยอด
เขาก็มีไฟออกจากอันนี้
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ เออ แล้วแต่บินได้ไหมล่ะ
รถดับเพลิงไปด้วยกันไปเลย
โอ้ยไม่เลยอ่ะเดี๋ยวจะถูกอีก
อ๋อรถดับเพลิงบอกไม่ลอยนะเดี๋ยวจะตกนะ อ่ะแล้วโรงพยาบาลมาแล้วโรงพยาบาลจะลอยไหมคะ แปลงร่างเลย
ไม่ลอย
ไม่ลอยหรอแต่แปลงร่างเฉยๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลอย
อ๋อจะลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคตกลงลอยนะ นั่นไงกลางปีกแล้วไงนะกลางแขนแล้วไงโอ้ยหมุนตัวเอง
เดินแต่
โอ้ เท่มาก โอ้เมื่อไหร่แปลงร่างเสร็จเนี่ยรถพยาบาล
จะโรงพยาบาลบาดเจ็บ
นั่นไงตกลงมาบาดเจ็บแล้วไงโอ้เข้าอู่ด่วนเลยนะรถพยาบาล โอ้ ช่างพี่สาวซ่อมด่วนเลยค่ะช่างพี่สาวอะซ่อมเลยนะ จะล้างรถด้วยใช่ไหมคะโอ้อย่างสวยเลยนะทีเนี้ย ฟุ้งฟิ้งเลยรถพยาบาลน่ารักมาก เดี๋ยวซ่อมแล้วก็หายเจ็บนะแล้วก็ล้างรถด้วยโอ้นั่นไง โอ้ล้างรถ
สบู่ด้วย
<laughs> ถูสบู่ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ
สีเตี้ย
เช็ดให้เงาเงาวิ่งเลยนะ
สะอาดแล้วนี่
โอ้สะอาดแล้วนี่
นั่น
แปลงร่างคืนใช่ไหมคะ
ไม่ จะลอยบุญตา
โอ้จะลอยอีกเหรอเดี๋ยวก็ตกอีกนะระวังตกนะคะต้องบินแบบระวังนะ โอ้นั่นไงบินบนฟ้าแล้ว ฉันไม่ตกหรอกนะ <laughs> โอ้ ค่อยๆบินลงนะ ระวังตกนะ ค่อยๆลงนะ ปลอดภัยเรียบร้อยไม่ตกนะถึงพื้นโดยปลอดภัย เฮลิคอปเตอร์บินเลยเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินเก่งนะ
โอ้ ฉันไม่ลอยอะไรหรอก
เฮลิคอปเตอร์ตกลงมาบาดเจ็บอะแล้วทำไงอะทีเนี้ย
จำยุทธ
โอ้ใบพัดหลุดเลยอะลูก อ๋อต้องซ่อมแล้วนะคะเนี่ย ดูซิเนี่ยโอ้โหใบพัดหลุดเลยอะ นั่นไงเจอช่างเข้าไป เรียบร้อย ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หายบาดเจ็บแล้วนะ
ล้างยุทธอะ
ล้างเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้โหสะอาดเอี่ยม
สบู่ด้วย
ถูสบู่อีกต่างหาก โอ้ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่เฌอมีกับน้องมินดาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ วันนี้ก็ มาเล่นโชว์รถกันนะมีรถคุณตำรวจรถพยาบาลรถดับเพลิงเฮลิคอปเตอร์นะคะ
จะตับเพนมาลายบนปลากันไหม
ใครๆสนใจ ก็ซื้อมาให้เด็กๆที่บ้านเล่นได้นะคะเนี่ยเด็กๆมีสมาธิมากเลยนะคะผู้หญิงก็เล่นได้ผู้ชายก็เล่นได้นะไม่จำกัดของเล่นนะคะ
ไม่อ่ะ
นี่เด็กๆชอบนะ แปลงทางได้ด้วยนะ ไหนมินดาดูสิคะ
อ้าว
น้องมินดาเล่นอะไรเอ่ย
เฮลิคอปเตอร์นี่
น้องมินดาก็เล่นเลโก้โชว์นะ
ดูตับปืนไม่
เดี๋ยววันนี้สองสาวต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
ลอยบนฟ้าแหละไม่ สัญญาบนฟ้าแล้วแล้ว
ก่อนจบคลิปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ตาย
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ บ๊ายบายค่ะน้องมินดาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ บ๊ายบาย
จะเป็นทำไมไม่อะไรชัก โอ้ ทำไม